หนึ่งเดี๋ยวขอหาหาซีนกันโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Noler Overtake เช่นเคยนะครับผม และตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft vr EP ที่ที่อะไรวะ ที่สามมั้งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ อี พี ที่สามแล้วนั่นเองภารกิจของเราณตอนนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมนั่นก็คือการสร้างบ้านให้เสร็จอันนี้คือภารกิจสำหรับเราใน อี พี นี้นะครับผมนั่นคือการสร้างบ้านนั่นเองแต่ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับผมผมก็ได้อ่าทำโครงบ้านวางเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่เหลือก็จะประกอบบ้านให้เสร็จสิ้นนั่นเองแต่สิ่งที่เราขาดไปนะตอนนี้นั่นก็คือไม้แล้วก็หินแต่หินเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมอ่าเอาไปทิ้งไว้ไหนดูจากคลิปจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมผมเอาไปทิ้งที่หมู่บ้านนั่นเองแล้วก็ผมก็จะไปเอาหินที่หมู่บ้านเป็นระดับถัดไปนี่ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับตอนนี้นะครับผมผมคิดว่าผมควรจะต้องไปตัดไม้ตรงฝั่งนู้นก่อนนะครับผมก็จะไม่เจ้าไก่แล้วก็ อุ๊ยตกใจหมดแล้วก็ผมก็อยากจะลองเทมน้องหมานะครับผมเพื่อที่จะมาเป็นคู่ซีคู่กายผมนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนอืม nice อ่าฮะก็อย่างที่คุณเห็นนะครับผมว่าอืมหีบมันหน้าตาอะไรดูแปลกๆนะฝาหีบมันหายไปไหนอ่าผมน่าจะลืมทิ้งไว้ตรงนู้นนะฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปหยิบมันมายังไง <laughs> ทำไมมันลอยอยู่อย่างนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจจะแก้ยังไงเนี่ย <laughs> มันน่าจะบั๊กอะถ้าให้ผมเดาช่างหัวมันก่อนก็แล้วกันอ่านี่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 คือสิ่งที่เราสามารถสร้างได้นะตอนนี้โอเคเยี่ยมอ่าฮะโอเคเรายังมีไม้เหลือไว้อยู่ในหีบอยู่เยอะเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าอ่าน่าจะไม่ต้องโอเคเอาตามตรงผมคิดว่าไม้แค่นี้อาจจะไม่พอนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มดีกว่าอันนี้ไข่อะไรวะเนี่ย
ดักสปา
ตัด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 โอเคใหม่นะใหม่นะใหม่ตั้งแต่หีบเลยธนูเอ้ยจริงด้วยธนูธนูผมอยากทำธนูมากเลยเนี่ยแต่วัตถุดิบยังไม่พอเลยมีแค่ใยแมงมุมแค่เส้นเดียวอะให้ตายโอเคไม่เป็นไรไปตัดไม้ดีกว่าไปตัดไม้ไปตัดไม้ไปตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ไปเป็ดวู้ยจะไปไหนลูกจะไปไหนลูกจะไปไหนจะไปไหนนี่ผมปลูกไว้ได้เองนี่ครับผมตอนนี้มันก็เริ่มโตแล้วเอออ่าฮะ ตัดออกไปหน่อยแล้วกันชุบอึบอึบกึบผมไม่เกลียดน้ำจริงๆเลยผมว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเนี่ยเอาเฮ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นต้องรีบรีบตัดไม้สักหน่อยละตรงนี้แล้วกันฮึบฮึบฮึบอึอึอึตัดธรรมดาดีกว่าจะจะจะอ้าวเฮ้ยผมมีไอเดียผมตอนนี้ผมคิดไอเดียออกแล้วผมลองทำขวานสองอันไหมผมมีไอเดียผมมีไอเดียนี่นี่นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าฮะฮึบแล้วก็ขวานฮุโช double ขวานคู่ตัดไม้ได้เร็วกว่าเดิมฮุโชฮุโชฮุโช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 แล้วว่าว่ามันลำบากกว่าเดิมว่ะแต่แบบปกติเหอะโอเคเฮ้ยมันจะมืดแล้วตาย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 แล้วกลับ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 โอเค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 เอ่อดาบ torch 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 ผมไม่ได้หยิบ torch มาเลยสักอันน่ะตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรรีบกลับก่อนรีบกลับก่อนตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะคุณเห็นไหมนะอ๋อปลาตกใจหมดเฮ้ยชิบหายแล้วมันเริ่มมืดแล้วทุกคนเฮ้ยซอมบี้เกิด Come on bro come on โอ้มันไม่มีตัวเดียวมันไม่มีตัวเดียวใจเย็นเล็งตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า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 ทีละตัวสิวะทีละตัวสิวะทีละทีละโอเคตอนนี้กลับบ้าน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 ดาบดาบดาบตายแล้ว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 มีตัวมาขวางทางอีกตัวอีกเหรอมันมีเพื่อนไหมไม่มีพวกนะ Come on come on come on พุชะพุชะพุชะไม่ได้ดูเรือนะโทษที
เอาของกูคืนมา
อืมอืมโจมตีระยะไกลโจมตีระยะไกลโอเคโอเคอ่าถึงไหนเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะหิ่งห้อยเหรอโอ้ยหิ่งห้อยฆ่ามึงได้แล้วจะได้อะไรวะ
สักสักทีดิ
ไม่ได้อะไรเลยอะ แต่ผมยังไม่อยากนอนตอนนี้แฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปเอาหีบที่หมู่บ้านก่อนแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยว ชึบชึบ ชึบ อืมอ่าฮะเอ้ยจริงด้วยผมลืมไอ้นี่เลยอ่าจุดวาร์ปจุดวาร์ป อืมโอเค จุดวาร์ป โอ้ โอเคฉันสามารถวาร์ปแกไปได้ที่ไหนบ้างเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังจะวาร์ปไปไหนไม่ได้สินะ ต้องหา waystone อีกทีหนึ่งถึงจะสามารถวาร์ปได้นั่นเอง ผมผมชอบหลอนเสียงอะไรประหลาดๆอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวไปเอา อ่าหินก่อนแล้วกัน ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าหินผมเอาไว้ ลืมทิ้งไว้ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยนาย อ่าทศ เฮ้ยไอ้ทศ โอ้ย เชื่อแล้วกู <laughs> แม่งเอ้ยแบบสะบัดมือไม่ได้เลยอะแม่งจะตีอย่างเดียวเลย โอเคอ่าฮะ น่าจะเป็นบ้านหลังนี้เนี่ย ไม่ใช่เอ้ยนี่อันนี้มันบ้านบ้านแรกนี่หว่า ถ้าอย่างงั้นน่าจะเป็นบ้านนี้ป่ะ อะไรวะเนี่ยทำไมกูเดี๋ยวมันสปอนอยู่ข้างในเนี่ยอืมขอทางหน่อยได้ไหมครับ เอ๊ะ ทำไมหินมันดำ อ๋อนี่ไง อ่าฮะได้หินมาเพิ่มแล้ว เอ๊ะทำไมหินเป็นสีเนี้ยวะ เนี่ย เฮ้ย ของมันรีเหรอวิถามจริงวิดาบอะไรอะชีดดาบคูเท ไหนลองดิ โอ้โหลองซอสโคตรยาว โอเคไม่เป็นไร แต่เอฟเฟกต์มันเท่อะไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้อ่านกัน นะ damage หกจุดสาม speed หนึ่งจุดหก attack rate สองจุดเก้า อ๋อฮะก็แรงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมั้งอาจจะดีอะไม่แน่ใจเหมือนกันเอามาตอนนี้ผมก็ได้ดาบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตื้อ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 มาไหนมาลอง สักหน่อย เฮ้ยแมงมุมผมต้องการใยแมงมุมออกมาทำธนูพอดีเลย Come on bro come on come on ฮุโจ ฮุโจ โอ้โหอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ฮุโจเฮ้ยโอ้กูตาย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 แน่ฮุโจโอเค โอ้ ผมได้ใยแมงมุมมา ใยแมงมุมมาสามเส้นอุ้ยน่าจะพอที่จะ ทำธนูได้แล้วโอเค อะไรวะเนี่ยผมติดเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย โอ้โอเคตกใจหมด นึกว่าติดเอฟเฟกต์อะไร เฮ้ยมีกระดูกไหมเนี่ย ยังไม่มีกระดูกเลยอะ skeleton skeleton มันอยู่ไหนกันนะ ผมอยากได้กระดูกจริงๆเลย skeleton ไม่เกิดเลยอะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย กระดูกโอ้ โอเคได้กระดูกเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นกูจะตายแล้วใจเย็นใจเย็น อืม โอ้โหหน้าแดงแล้วผมหน้าแดงแล้วผมหน้าแดงแล้วผมหน้าแดงแล้ว อย่า โอ้ยสวยคุณครับคุณครับคุณครับ คุณไม่ตอบอะไรเลยอะ แม่งเงย คือเราต้องเป็นคนตีเท่านั้นใช่ไหมเนี่ย โอเค มีอยู่แค่สองอันเองอ่ะมันจะ พอเทมน้องหมาไหมอ่ะ ไม่น่าพอแน่เลย อะไรมันทำทำไมทำไมน้องกัดกันอะฮะอย่าไปกัดเขาเข้าใจไหม เป็นเพื่อนกันเข้าใจไหมฮะฮะเฮ้ย เฮ้ย โอเคผมไปทำบ้านผมต่อดีกว่าเดี๋ยวเช้าแล้ว อ่าฮะ อ่าโอเค สำหรับ อี พี นี้ครับผมเป้าหมายหลักๆของเรานั่นก็คือการสร้างบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อ่า วัตถุดิบตอนนี้ น่าจะ น่าจะพอแล้วมั้งนะเดี๋ยวดูกัน อืม โอเค มา อืมหิน ไม้ อ่าฮะ แล้วก็เจ้านี่ โอเคผมจะเริ่มสร้างบ้าน แล้วแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอคิดกัน มา โอเค สำหรับบ้านของเรานี่ครับผมตรงโซนข้างหน้าฝั่งข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นบันไดต่อขึ้นไปข้างบนแล้วก็ส่วน ข้างล่างนี่ตรงโซนนี้จะทำเป็นฟาร์มแล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นฟาร์มและโซนนี้ก็จะเป็นที่เพาะสัตว์เพาะเลี้ยงและส่วนอาที่นอนที่เราผมก็จะสร้างไว้ข้างบนนั่นเองโอเคเชิบเชิบ
งา
อือฮึ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึ ฮึ ฮึบ ไม่แน่มันต้องวางแบบสมจริง อึ๊บ อ่า โอเค อ่า ก็ตรงนี้ อ่า <laughs> กูจะจะลำบากแบบนั้นทำไมวะ ไม่เข้าใจ หนึ่งสองสาม ผมว่าบ้านเรานี่น่า จะพอไหมเนี่ยแบบนี้ เราก็จะมีอีกชั้นหนึ่งให้แบบให้มันลอยหัวจะได้ไม่ติดนี่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมจะหนึ่งสองสามเสาอาจจะสูงกว่านี้อีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะ นี่ นี่นี่ นี่ ประมาณนี้ โอ้อันนี้ต้อง ต้องเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวตก เชิบ เอ๊บ อุ้ยนี่ไงจะได้ ฮะ โอเค สูงไปปะเนี่ย อ่า เอาตามตรงมันก็อะไรดูสูงไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรได้แหละ เสาตรงเป๊ะ เยี่ยม สร้างบ้าน อี พี นี้ กลัวจะน่าเบื่อเลย ให้ตายเหอะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบดูสร้างบ้านหรือเปล่า อ่าฮะ ทีนี้ผมก็ได้ทางขึ้นบ้านแล้วนะครับผม ที่เหลือก็ทำหลังคาล้อมฝั่งข้างบนนี้ให้หมด โอเค ตรงปะวะ ไม่ถึง โอเค ชุบ ตึบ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  ไม่ถึงแกอุ้ย อื้อหือ ต่อแม่งง่ายง่ายว่ะ อ่ะ เออตึบ จึบ อ่าฮะ สวยงาม ขนาดยัง ขนาดสร้างยังไม่เสร็จเลยเนี่ย สวยงามแล้ว <laughs> ไม่ถึง อึ๊บ ไม่ถึง อึ๊บ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ตรงโซนนี้จะเป็นประตู ประตู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้อง แล้วก็ ที่แรกอะผมจะทำเป็นแบบเป็น เป็นเพิง แบบเขาเรียกอะไร แบบเป็นเพิงยื่นออกมาประมาณเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบเป็นระเบียงอะไรประมาณนั้น แต่คิดไปคิดมาจะทำตัวนี้เป็นห้องเลยดีกว่าไหม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกประมาณนั้น ไม่รู้ถึง ถึงจะไม่มีแขกมาบ้านก็เถอะ หรืออาจจะมีก็ได้ ไม่ดิ โซนตรงที่อยู่ตรงเนี้ยควรจะเป็นโซนรับแขก แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่นอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นระเบียงออกไปข้างนอก อ่ะ เหมือนเดิมแหละ เหมือนเดิม สี่ ห้า ชึบ ชึบ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย อึ๊บ โอเค อ่ะ นี่ประตู ได้ประตูแล้ว อ่า ยังสร้างบ้านไม่ถึงไหนเลยแม่ง <laughs> จะหมดวันอีกแล้วเนี่ย ให้ตายเหอะ เอ๊ะ ขอทาบก่อน อืม แต่ดูไม่สวยเลย อืม กำแพงควรเป็นอะไรดีอะ ระหว่างไม้กับหินเนี่ย นะ หรือ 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 มันจะมืดแล้วทุกคน ให้ตายเหอะ เดี๋ยวขอลื้อกัน เดี๋ยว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 ไปเอา torch ก่อน torch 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 โอ้โหตายหาแล้ว ตายหาแล้ว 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 ไม่มี ไม่มี ไม่มีถ่าน ไม่มีถ่านเลย ทำไมจะไม่มีถ่าน นี่ไงถ่าน ที่แรกก็จะไปใช้อะแต่สุดท้ายดูท่าต้องเอามาทำ torch ก่อนก็แล้วกัน โอเค รอไป ปาดเหงื่อ อ่ะฮะ ผมยังมีกระดูกอยู่สองอันแล้วก็ เอ้ยจริงด้วย ผมจะทำธนูนี่นา อ่า ธนู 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 กิ่งไม้มา อ่า เฮ้ย นี่ไงธนู อะไรแบบชนแค่ เดี๋ยวสอยให้ร่วงเลย โอเค ได้ธนูแล้วทุกคน เฮ้ย ใช้ไงอะ ชุดคี กูดี อี <laughs> นี่ชนบังอาจบังอาจ ชนหน้าฉัน นี่อย่างเงี้ยนะ เฮ้อฉันได้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในเกมมาแล้ว นี่คืออาวุธระยะไกล Come on baby โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปล่า อ่า skeleton กันดีครับผม อ่าธนูผมมีกี่นัดเนี่ย ธนู ธนู ธนูมี เอ๊ะไม่น่าพอมั้งอะ <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไรเรายังมีอาวุธใหม่ มันคืออาวุธ long sword ไหน ฉันต้องการ เรเวล เดี๋ยว torch ก่อน เดี๋ยว torch ก่อน เสียงเนี่ย อ่าฮะชึบ โอเค ได้ torch แล้ว มา come on แมงมุม ไอ้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะมึง หายไปไหนวะ มันหายไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจุเฮ้ยจุเฮ้ยจุ โอเค ไหว มา มาหนู ชุบ ฮึ สับหัวแม่งเลยสับหัวแม่งเลย แทงแทง แทงหน้ามึงแทงหน้ามึง ผมอยากได้ skill อุ๊ย อะไร อะไร ผมอยากได้ skeleton ผมอยากได้ได้ skeleton มากกว่าผมยังขาดกระดูก อีก เยอะ ขึ้นมาไอ้หนู ขึ้นมา ขึ้น ขึ้นมา อะไรวะ ขึ้นมา ขึ้นมา อืม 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 โอเค กินก่อน ตอนนี้ผมได้อาวุธอันทรงพลังมา สามารถฟัดได้หมด ฉันไม่เหมือน อี พี แรกเลยนะ <laughs> ฮะ ดาบมันหยด ต้อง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 เลย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง skeleton กันแล้ว โช โชโอ้ ฮึฮึ ฮึ ฮึฮึ ฮึ ฮึ จุ โอ้ เอาตามตรง ผมก็รับ damage ไม่ค่อยไหวเหมือนกันเนี่ยควรทำเกราะทำอะไรใส่ก่อนดีไหมเนี่ยแลดูตัวโคตรโล่งเลยไม่มีเกราะไม่มีสติเลยเลย <laughs> โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปทำเกราะก่อนผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมสามารถทำเกราะอะไรได้บ้าง แม่งตีผมโคตรแรงเลยอะ สามารถทำเกราะอะไรได้บ้างนะ เอ้าเฮ้ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่งานอย่างเงี้ย อ่ะ งา
เออเอ็ดดี้
สาม
อ่ะ
อ่า จะมืดแล้วนะเกล เอ็ดดี้
บอกแกกี่ครั้งซ้ำมันไม่ได้งานอย่างนั้น
โทษทีเกล
เกล
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะเฮ้ย
รอฉันด้วยเกล
อ่า อ่า มันมีเกาะวูดให้ไหมอ่ะอยากได้เกาะไม้มากเลยไม่มีแร่อะไรเลยอ่ะ เออเชิบ ไหน มีแต่ดาบมีแต่อาวุธมีแต่อะไรเนี่ย คือ คือเท่ กูกูกูเท่